วันนี้ครัวเตยหอมเอาเมนูข้าวผัดโบราณ หรือที่บางคนเรียกว่าข้าวผัดรถไฟมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ลูกค้าท่านนี้ขอมาพิเศษนะครับ เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลย ในส่วนของวัตถุดิบนั้นเพื่อนๆเตรียมตามผมได้เลยนะครับ หอมใหญ่มะเขือเทศคะน้าส่วนหมูชิ้นผมให้ 100 กรัม แล้วก็อย่าลืมกระเทียมสับสัก 2 หัวนะครับ สับให้ละเอียดเลย และในส่วนของข้าวสวยผมให้ 250 กรัมนะครับ ลูกค้าท่านนี้ขอมาพิเศษ ส่วนราคานั้นเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับ เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านที่อยากเปิดร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้าน เพื่อนๆกดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลย เรายินดีแบ่งปันทุกท่านทุกเมนูนะครับ สามารถนำไปต่อยอด แล้วก็ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองดีที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถาม หรือว่าอยากจะเสนอแนะด้านใด คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะเตรียมไข่ไก่ไว้อีก 2 ฟอง วันนี้ลูกค้าสั่งมาพิเศษ ในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้าเตากันนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลย วันนี้ผมใช้กระทะเหล็กในการผัด แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อรวนหมูของเรา เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะครับ ใส่หมูของเราลงไปรวนได้เลย เราจะใช้เวลารวนสักประมาณ 3-5 นาที เอาให้หมูของเราเหลืองสวยเลยนะครับในส่วนของรสชาตินั้นลูกค้าก็ไม่ได้ขออะไรมาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถปรุงตามผมไปได้เลย เดี๋ยวค่อยไปปรับให้เป็นสูตรของตัวเองภายหลังก็ได้ หลังจากที่หมูของเราเหลืองดีแล้วนะครับ เทน้ำมันออกครับให้เหลือสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็พอ หลังจากนั้นใส่กระเทียมที่เราสับลงไปผัดได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะผัดกระเทียมของเราจนมีกลิ่นหอมเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไข่ตามลงไป ครับผม พอดีเนาะ หลังจากที่หมูและกระเทียมของเราหอมได้ที่นะครับ ตอกไข่ลงไปได้เลย 2 ฟอง วันนี้วันที่ 20 เดือน 2 ปี 68 ไข่ไก่เบอร์ 1 แผงละ 130 บาทนะครับ หลังจากที่ใส่ไข่ลงไปแล้วขยี้ไข่ของเราให้เซ็ตตัวสักประมาณ 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ข้าวตามลงไป หลังจากที่ไข่ไก่ของเราเซตตัวดีแล้วเพื่อนๆใส่ข้าวสวยตามลงไปได้เลยครับ เราจะผัดให้เข้ากันสักประมาณ 2 นาทีนะครับ หลังจากที่เราผัดข้าวเข้ากันดีแล้วผมจะเริ่มปรุงเลยนะครับ เพื่อนๆปรุงตามผมได้เลย ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนๆปรุงตามนี้ได้เลย เดี๋ยวค่อยไปปรับใช้เอาทีหลังนะครับ และที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้ก็คือซีอิ๊วดำหวานนะครับ ผมใส่ลงไปก่อน 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าสีข้าวของเรายังไม่เข้มพอ เดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มทีหลังได้นะครับ หลังจากที่ผมเห็นว่าสีข้าวของเราเข้มเพียงพอแล้วขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ผักลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะผัดให้เข้ากันอีกสักประมาณ 1 นาทีสำหรับในส่วนของราคานั้นปกติแล้วข้าวผัดโบราณจานนี้นะครับ ผมขายในราคา 40 บาท แต่ลูกค้าท่านนี้สั่งมาพิเศษครับ ผมขายในราคาจานละ 50 บาทนะครับ เพื่อนๆคิดว่าถูกไปหรือแพงไป คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชม หลังจากที่เราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปสัก1ช้อนโต๊ะที่ขอบกระทะเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้แรงๆผัดให้เข้ากันอีกสักรอบนึง แค่นี้ก็พร้อมจะเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เพื่อนๆชิมรสชาติให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้ากันได้เลย ในส่วนของต้นทุนหลักๆ จะอยู่ที่เนื้อหมู 100 กรัม 12 บาท ไข่ไก่ 2 ฟอง 8 บาท ข้าวเปล่า 5 บาท ผักต่างๆ แล้วก็รวมค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาท รวมๆแล้วต้นทุนของเราอยู่ที่ประมาณ 30ถึง35 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาหมูถูกหมูแพงกำไรของเราจะอยู่ที่ประมาณ 15ถึง20 บาทนะครับ เพื่อนๆคิดว่าได้เยอะหรือได้น้อยครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกัน และก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาอุดหนุน หากผิดพลาดประการใด ครัวเตยหอมต้องขออภัยด้วยนะครับ